ครับมาดูกันต่อนะครับกับบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวครับเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และก็เทศกาลเข้าพรรษาคึกคักหลายจังหวัดพาไปดูที่อุทัยธานีกันหน่อยผู้ชม นอกจากนักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวตามวัดวารามต่างๆแล้วนะครับแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและชุมชนก็คึกคักไม่แพ้กันนี่นะครับโดยที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนอาณาจักรบ้องนะฮะอยู่ในพื้นที่ของตำบลหนองไผ่แบนอำเภอเมืองอุทัยธานีที่นั่นในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาเที่ยวที่นี่ครับมาสัมผัสธรรมชาติมาเที่ยวชมสวนสาธารณะนะครับสไตล์ญี่ปุ่น ที่ไม่ต้องเดินไปถึงญี่ปุ่นครับไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแต่ก็มีบรรยากาศแบบนี้นี่ป้ายเขาก็เป็นญี่ปุ่นสวนก็จัดสวนแบบญี่ปุ่นนะครับนี่มาเที่ยวที่อุทัยธานีก็เหมือนมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วยนอกจากจะมาชมธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับนักท่องเที่ยวสายมูก็ได้เที่ยวได้ไหว้พระด้วยนะครับยังได้กราบไหว้ขอพรจากเจ้าแม่ขาวทองแล้วก็แดนทิบดีนาคาจังหวัดอุทัยธานีนี่เขาจัดสร้างนะครับเป็นองค์พระยานาคเพื่อขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคลสายมูมาก็สาธุไปตามๆกันครับสำหรับที่ชุมชนอาณาจักรบ้องเนี่ยเขายังมีบริการด้านอาหารนะเครื่องดื่มก็มีนะเครื่องดื่มดังๆของที่นี่ครับเขาบอกว่ามาแล้วเนี่ยต้องชิมนะชาลูกพีชญี่ปุ่นกาแฟสดครับนะจากเมล็ดกาแฟคั่วพิเศษเลยอาหารก็มีทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารอีสานก็มีครับแล้วก็ยังมีอาหารให้เลือกรับประทานอีกหลากหลายเมนูคนแน่นร้านเลยทีเดียวเชียวละครับ
นี่นะคะคึกคักเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ